CHEVROLET COLORADO นะครับ สภาพป้ายแดงราคาไม่ถึง สี่แสนนะครับ วิ่งน้อยมากนะครับ เป็นรถกระบะขายดีที่สุดณเวลานี้นะครับ บอกเลย รถเริ่มหายาก เริ่มมีน้อยแล้วนะครับ ครับพบกับพี่อาร์ตนะครับ อีกหนึ่งคลิปนะครับ วันนี้แน่นอนมี rare item นะครับ รถใหม่ สภาพป้ายแดงนะครับ เป็นมือสองวิ่งน้อยๆนะครับ มีจำนวนเริ่มจะจำกัดแล้วนะครับสำหรับรถสภาพใหม่ขนาดนี้นะครับ วันนี้มาพูดถึง Chevrolet Colorado นะฮะ วันนี้เข้ามา สอง คันนะครับ เข้ามาใหม่เลย สอง คัน สีดำจัดส่งมาแล้ว หนึ่ง คัน พร้อมแม็ก ที อี สีดำ หรือถ้าไม่ชอบสีดำก็บอกพี่อาร์ตมาเดี๋ยวเปลี่ยนให้นะครับ มีสีทองด้วยนะครับ จะชอบสีไหนก็เลือกได้นะครับ จะเป็นดำหรือทองเลือกได้นะครับสำหรับแม็กนะครับ คันนี้เป็นรถโฉมปี สองพันสิบแปด นะครับ ตาเดี่ยวหน้าหล่อนะครับ ตาไฟคมดำแบบนี้เลย เป็นตัวสุดท้ายที่เชฟโรเลตทำการตลาดนะครับ ราคาโคตรน่าซื้อนะครับ ตอนนี้บอกเลย สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ งวดถูกๆนะครับ เจ็ดพัน กว่าบาทนะครับ เครดิตดีฟรีดาวน์ไปเลย หรือจะเลือกเอาโปรขับฟรี เก้าสิบ วันก็ยังได้นะครับ ชอบโปรไหนเลือกเข้ามาได้นะครับ สอบถามเข้ามาได้นะครับ ครับ คันนี้เป็นสีดำนะครับ เดิมๆทั้งคันนะครับ เดิมทั้งลำนะครับ บอกเลยว่าเดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่เคยทำสีนะครับ มีร่องรอยขนแมวบ้างนิดๆนะครับ นิดหน่อยนะครับ ขัดให้ได้ แต่ว่าพี่อาร์ตยังไม่ขัดนะครับ ถ้าลูกค้าโอเคสนใจชอบ เดี๋ยวจัดการให้นะครับ ดูสภาพเดิมๆกันไปก่อนนะครับ มาพร้อมแม็ก ที อี สีดำนะครับ หรืออย่างที่บอกต้นคลิปแล้วนะครับว่าถ้าไม่ชอบดำเอาทองก็ได้นะครับ มีครับ มีพี่อาร์ตมีเยอะแม็ก อ่า คันนี้จัดส่งมาให้เรียบร้อยนะครับ โหลดนิดหน่อยนะครับ อ่า ล้อไม่ยื่นนะครับ คันนี้ล้อไม่ยื่น Max Liner ใหม่นะครับ ไม่มีร่องรอยนะครับ อันนี้บอกเลยว่ารถออกป้ายแดงมาไม่มี liner นะครับ พี่อาร์ตซื้อให้ใหม่นะครับ อันนี้ liner เพิ่งใส่ใหม่นะครับ สติ๊กเกอร์ติดอยู่ครบนะครับ คันนี้มาพร้อมเหล็กค้ำหลังนะครับ อ่า ไม่ชอบถอดได้ ที่ขาดไม่ได้เลยนะครับ คันนี้มาพร้อมท่อแต่ง อ่า ท่อแต่งไม่ต้องไปเสียตังค์ซื้อเพิ่ม หรือถ้าไม่ชอบท่อเดิมได้ไหม ได้ครับ บอกมาเดี๋ยวจัดให้ อ่ะ มาดูรีวิวภายในไม่สวยได้ไง เพราะว่าเป็นรถวิ่งมาเพียงแค่ เจ็ดหมื่น กว่ากิโลนะครับ คันนี้มาพร้อม option จอ แอล ซี ดี นะครับ เดิมๆโรงงานไม่มีเปลี่ยนแปลงอะไรมาทั้งสิ้น รถใหม่มาก สติกเกอร์ติด คิว ซี ตรงจอนะครับ ยังไม่แกะนะครับ ยังไม่แกะใช้งานนะครับ บอกเลยว่าฟิล์มกันรอยต่างๆ ยังไม่แกะนะฮะ แล้วก็อันนี้ บังแดดต่างๆ ยังอยู่ครบนะครับ เหมือนรถใหม่ กลิ่นเป็นรถใหม่นะครับ คันนี้บอกเลยว่ารถใหม่จริงๆ อยากให้มาพิสูจน์ด้วยตาคุณเองนะครับ และคันนี้แน่นอน book service มีมาพร้อมคู่มือการใช้งานเช็คประวัติศูนย์ได้นะครับ คันนี้ญาติเช็คมาแล้วชัวร์ที่นี่ไม่แท้ทุกคันนะครับ รับประกันนะครับ กุญแจ Immobilizer นะครับตรงรุ่นนะครับหน้าจอปรับความสว่างจอได้นะครับไฟหน้าแบบแยกไม่ได้อยู่กับคันไฟเลี้ยวเหมือนยี่ห้ออื่นนะครับบอกเลยว่าเป็นรถแนวโซนยุโรปนะครับที่แยกตัวเปิดไฟหน้ามาอยู่ด้านขวาของคอนโซลชัดเจนนะครับป้องกันการเผลอไปเปิดไฟหน้าอะไรพวกนี้นะครับเป็นมาตรฐานทางฝั่งยุโรปนะครับที่ใช้ระบบนี้กันนะครับ ที่นี่จำหน่ายเฉพาะรถสวยนะครับบริษัทศรีรุ่งคาร์เซ็นเตอร์จำกัดนะครับจำหน่ายเฉพาะรถสวยนะครับอย่างที่เคยกล่าวไว้ในทุกคลิปนะครับอ่ะคันนี้เช่นกันเดิมๆทุกซอกทุกมุมนะครับรับประกันความเดิมนะครับรถไม่เคยโดนอะไรมาคันนี้กิ๊บแม้แต่ตัวเดียวก็ไม่เคยแกะนะครับยกเว้นน็อตน้ำมันเครื่องหนึ่งตัวนะครับเคยเปลี่ยนน้ำมันเครื่องมาเคยแกะน็อตน้ำมันเครื่องแค่นั้นนะครับโอเค ถ้าได้คันนี้ไปใช้นะครับก็เหมือนอารมณ์รถใหม่ป้ายแดงเลยเพียงแต่ผ่านการใช้งานมาบ้างแล้วนิดหน่อยเท่านั้นคันนี้เครดิตดีฟรีดาวน์ไปเลยค่างวดไม่แพง เจ็ดพัน กว่าบาทนะครับเอกสารการออกรถนะครับง่ายๆนะครับบัตรประชาชนใบเดียวเท่านั้นนะครับท่านเป็นเจ้าของรถคันนี้ได้เลยเครดิตดีไม่ต้องดาวนะครับไม่ต้องดาวถ้ารายได้ cover นะครับรายได้ถึงนะครับเพียงพอกับงวดรถนะครับออกคนเดียวไม่ต้องค้ำอ่ะเดี๋ยวมาดูคันต่อไป คันนี้ปี สองพันยี่สิบ นะครับบอกเลยว่าใหม่มากจะให้ใหม่แค่ไหนนะครับปี สองพันยี่สิบ บอกเลยว่ารถเพิ่งถอยออกมาจากโชว์รูมไม่นานนะครับก็กลายเป็นมือสองซะแล้วนะครับอ่ะคุ้มไหมคุ้มแน่นอนครับรถใช้งานมาเพียงแค่ สองหมื่น กิโลเท่านั้นนะครับเคยเปลี่ยนน้ำมันเครื่องไปหนึ่งครั้งอ่า บอกเลยว่า สภาพนี้ไม่มีอีกแล้วคันนี้ แม็ก ที อี ขอบสิบแปดนะครับสีทองยางใหม่เอี่ยม คันนี้บอกเลยว่าไม่ได้จัดส่งเดิมๆช่วงล่างเดิมๆไม่ได้เซ็ตนะครับเป็นสเปคเดิมเพียงแต่เปลี่ยนแม็กเปลี่ยนยางแค่นั้นครับจบคันนี้ ถ้าลูกค้าที่ไม่ชอบรถแนวแต่งนะครับคันนี้โอเค ถ้าอยากได้ล้อเดิมนะครับก็ยังได้นะครับชอบคันนี้บอกมาเลยเดี๋ยวพี่อาจัดให้นะครับใส่ล้อเดิมได้และคันนี้นะครับบอกเลยว่าเป็นรถสีเดิมหนึ่งล้านเปอร์เซ็นต์อีกหนึ่งคันนะครับไม่มีทำสีมาเลยมีร่องรอยขนแมวการเช็ดอะไรบ้างนิดหน่อยนะครับแต่ไม่เคยทำสีอ่าญาติการันตีนะครับรถที่นี่สีเดิมๆโลโก้นะครับคันนี้ออกเจริญชัยนะครับศูนย์เจริญชัยอุบลราชธานีนะครับออกป้ายแดงยังมีโลโก้ติดนะครับไม่เคยแกะทำสีนะครับอ่ะนี่นิดนึงขอดูกรอบป้ายทะเบียนหน่อยครับ ยังเป็น Chevrolet เจริญชัยอุบลนะครับป้ายแดงนะครับวิ่ง สองหมื่น กิโลออกศูนย์อุบลนะครับคันนี้ใหม่แน่นอน ใหม่กว่านี้ไม่มีแล้วนะครับพี่อาร์ตบอกเลยว่าใหม่กว่าคันนี้ไม่มีแล้วคันนี้วิ่งมา สองหมื่น กิโลเบาะภายในเหมือนไม่เคยใช้งานมากลิ่นรถใหม่นะครับกลิ่นรถใหม่ป้ายแดงชัดๆนะครับคันนี้ บอกเลยว่าใครได้ไปคุ้มกับเงินที่ท่านเสียไปแน่นอน รถมือสองสภาพป้ายแดงเป็นยังไงนะครับ มาดูคันนี้ Option ภายในเป็นตัว LT สองจุดห้า นะครับ ภายในเป็นสีเทาเข้มตัดสีดำนะครับ อ่ะคันนี้แน่นอนนะครับ มีแน่นอนสำหรับ book service นะฮะ ประวัติการเข้าศูนย์ คู่มือการใช้งานมีครบๆเหมือนรถใหม่นะครับ เราจำหน่ายเฉพาะรถสวยนะครับ ที่นี่ทุกคันน็อตไม่เคยแกะนะครับ รถคันนี้จอดโชว์คลิปวันนี้นะครับ ไม่มีทำสีมาแม้แต่หนึ่งตารางนิ้วนะครับ ไม่ทำสีนะครับ ขอบอกเลยว่ารถใหม่มากคันนี้ใหม่กว่านี้ไม่มีแล้ว หาให้ไม่ได้แล้วนะครับ ที่นี่นะครับจำหน่ายรถนะครับ มือสองสภาพป้ายแดงมีรับประกันคุณภาพให้นะครับ หลังการขายพี่อาร์ตรับประกันให้นานสูงสุด หนึ่ง ปี รถทุกคันออกไปนะครับ มีใบรับประกัน ไม่เคยทำสี ไม่มีอุบัติเหตุ ไม่จมน้ำมา มี warranty ไว้ให้ด้วยนะครับ เพื่อความมั่นใจของลูกค้านะครับ ถ้ารถเป็นรถที่เคยเกิดอุบัติเหตุมาพี่อาร์ตรับซื้อคืนทุกคันนะครับ จ่ายค่าเสียเวลาให้คันละ หนึ่งแสนบาทนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ ที่นี่เราจำหน่ายเฉพาะรถสวยนะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ ติดต่อหาพี่อาร์ตได้เลยนะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด เจ็ด แปด หก หก เก้า ห้า นะครับ หรือจะเป็นทาง YouTube Channel นะครับศรีรุ่งคาร์เซ็นเตอร์รถยนต์มือสองนะครับ ทางแฟนเพจศรีรุ่งคาร์เซ็นเตอร์รถยนต์มือสองเช่นกันนะครับ ทั้ง สี่ สาขานะครับ สะดวกสาขาไหนไปสาขานั้นนะครับสำหรับวันนี้พี่อาร์ตขอยุติการรีวิว Chevrolet ราคาสุดคุ้มทั้งสองคันไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปครับ โอเค บ๊ายบาย